ขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอาย สื่อใหญ่ออกมาทำข่าวแบบนี้ โอ้โหพอเห็นเท่ากับปลื้มแฟนคลับก็แชร์กันสนั่นสาวเนยแชร์หลายแห้งเรื่องน้องอ๊ะอายนี่เอามันเกิดอีหยังขึ้นพี่น้องแฟน
ปลื้ม แม่นค่ะ กับมันไอ้เป็นความคาดหวังของแฟนคลับ
เออแฟนคลับคือ ใช่ไหม แล้วก็ความดีใจของพ่อนกบอสนุ
อ่า
แล้วก็น้องอาอาย
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ นี่แหละ เอามือขึ้นเป็นยังไงเอาเขาบอก เรื่องหมอลำเสียงวิหคเมื่อคืนเนี่ยเจออีหยัง
คือเจอฝนฝ่าคะนองล่ำพี่น้องเอ้ย
อ่า เป็นจังใด
ซ้ำฝ่าหัว
แม่นบอก
เห็นพระเอกเห็นนางเอกเอาลงกำลังอันนางเอกเพี้ยวกำลังตั้งหัวบอกเขาเอื่นตั้งอันเฮ็ดผม
อ่าอ่า ตั้งเพจเพจผมคืน
พี่โดทายโดนกำลังแต่งหน้าพระเอกเวลาศักดิ์กำลังจะขึ้นเวที
อ่า อืม
ปึ้มลงมาเทียเดียว
แม่นบ่แล้วเพิ่นได้ทำการแสดงได้บ่ฮึแต่ว่าอยู่ในเพจเราคือบ่เห็นเพิ่นเคลื่อนไหวอิหยัง
แม่นค่ะน่าจะแบบบ่ทราบว่าตกโดนบ่แต่หัวาตกแห้งแล้วก็ถึงขั้นท่วมเต็นท์เต็นท์หัวโอ้ถือว่าอาอายก็มาพูดเอออาอายก็ยังไงล่ะ
อ่า อื ม จนน้องอ๊ะอายแม่นบ่ที่เราเห็นสงสารแม่นบ่
สงสาร ค่ะ
อ่า เห็นอยู่ในกลุ่มบ้านฮักน้องอ๊ะอายตากลมกับพ่อจ๋าหน้ามนเนาะเห็นอ่า
ค่ะ
อ่าแม่ๆ เอฟ ซี เนาะเพิ่นออกมาโพสต์รูปค่ะ โพสต์รูปวินาทีที่น้องน่ะ วิ่งหลบฝน น้องอ๊ะอายแล่นหลบฝนไปอยู่ในเต็นท์แล้วสงสาร
ค่ะ
เอฟ ซี พ่อๆแม่ๆอยู่ข้างนอกว่าซั่นสิเอาร่มให้เพิ่นว่านี่พี่น้องนี่
เอฟ ซี บ่หนี
เออ เอฟ ซี บ่หน
เออีฝนตกปานใดก็บ่หนีบัดนี้น้องสงสาร
รอให้ฝนหยุดแม่นบ่อ่า แล้วอ่า เอฟ ซี คนนี้ก็บอกว่าหนูสงสารแม่แม่วิ่งหนีอ่า เมื่อคืนฝนตกหนักมาก อีหลาเปิดเต็นท์แล้วลองเรียกแม่แม่แฟนคลับมาเอาร่มสีชมพูคู่ใจเพิ่นน่ะ แล้วบอกว่าก็หนูสงสารแม่แม่เปียกหมดแล้ว
อืม
โอ้ยความเอ็นดูน้องอ๊ะอาย มึงตีสาวเนยมึงตีเบิ่งลูกติล่ะ
โมเมนต์แบบนี้ก็คือบ่อยมากน้องจะสงสารพ่อพ่อแม่แม่ที่แบบบ่ยอมไปไสบางคนบ่ได้เอาโฮมมาเพราะว่าวางวางเพิ่นเนาะปูสาดที่เฮาเอาให้เบิ่งอะ
บ่อยมาก แมน แมน แมนมันแจ้ง
สว่างแจ้งบ่คิดว่าสิมีฝนจักเม็ดพี่น้อง
ฟ้าแจ้ง อืมเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อหมอลำเสียงวิหคเพิ่นได้ลงอยู่ค่ะพี่น้อง
เออ คือ
นี่
เป็นสาวเนยก็บ่คิดว่ามีฝน
อืมอีหลีแจ้งจางปาง
เอออยู่ดีๆแบบแจ้งจ่างป่างแล้วคิดสิมาก็มาเลยเพิ่นว่าจั่งซี้พระเอกเพิ่นเอาลงเนาะ
นี่ แมน ช่วงนี้พายุหลายเด้พี่น้องนี่มื้อคืนทำการแสดงอยู่หนองบัวลำภูเนาะพี่น้อง
ค่ะ นี่
เนี่ยกลางเว้นอยู่นี่เอา คนกะมารอปูสาดรอละเนาะ
ปูสาด
เออ พอค่ำมาก็ครึ้มอยู่นี่
มา ค่ะ
อุ้ยช่วงนี้มันกระทบอีหลีเด้พี่น้องบ่ได้ว่าแต่เสียงวิหคหลายวงถูกช่วงนี้พายุมา
หน้าฝน
แม่นเข้าหน้าฝนคักๆเด้พี่น้องคันซั้นเพิ่นสิฟ้าวปิดวงบ่
ค่ะ
ปิดวงในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้ก็น่าจะเสียงวิหคว่างอยู่ สาม วัน ไม่รับงาน
วันสิบสองในออดิชั่นมื้อนี้วันที่สิบบ่มีงาน
อ่า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสอง
ค่ะ
น่าจะออดิชั่น
ใช่
เนี่ย ทางเสียงวิหคก็ได้ประกาศไว้นะคะ ใครอยากเข้าไปออดิชั่นเนาะประกวดรับศิลปินสังกัดหมอลำเสียงวิหคก็เดินทางไปลงทะเบียนได้ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะไปออดิชั่นในวันงานวันที่สิบสองเลยค่ะเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาอันนี้ก็คือไปลงทะเบียนได้เลยค่ะและการเริ่มออดิชั่นตั้งแต่
ค่ะ
สิบโมงยี่สิบถึงเที่ยงครึ่งค่ะคนที่ผ่านคัดเลือกก็จะเข้าประกวด เข้าสู่การประกวดร้องเพลงต่อในเวลาบ่ายโมงสามสิบเป็นต้นไปแล้วก็ คัดเลือกเนาะคัดเลือกผู้เข้าประกวดหนึ่ง สอง สามจะได้รับรางวัลตามที่แจ้งและจะได้รับการเซ็นสัญญาเข้าเป็นสังกัดหมอลำเสียงวิหคใครเป็นศิลปิน แล้วก็เป็นศิลปินในค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
ค่ายเป็นหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็คัดเลือกบุคลากบุคคลที่พร้อมจะเป็นหมอลำจริงๆนะคะใครที่อยากเป็นหมอลำจริงๆแล้วก็วันงานกลางวันก็มีอาหารเลี้ยงทุกคนค่ะที่เดินทางมา การเดินทางก็คือไปที่บ้านพักหมอลำเสียงวิหคเลยค่ะพี่น้องบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่สามบ้านค้อคำ ตำบลค้อใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า หมายเหตุไม่มีเส้นมีสายอะไรทั้งสิ้นเพราะต้องการศิลปินที่มีคุณภาพเข้าร่วมงานนี่ค่ะพี่น้อง
ชัดเจน
ชัดเจนค่ะ
ย้ำเพราะว่าเลยเวลาอีกแค่สองมือ
แมน
สมมติผู้ใดอุ้ยไม่ได้ลงทะเบียนแต่อยากไปไปเลย
ค่ะ
ไปลงทะเบียนหนางานเอา
ไปตามเพจนี้นะคะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
นกพงศกร
เลิศเนาะ นั่นแหละ
ใครอยากรู้ที่อยู่เบอร์โทรโทรไปถามได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตดีกว่าเรื่องน้องอาอาย นี่
มื้อคืนคือสิปั่นอยู่เหมือนคืนเนาะว่ากัน
แมน
ทุ่มกว่าหนึ่งหนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน
ใช่
ตื่นสอบมาปุ๊บสองล้าน
มือ มือว่านนี่เอ่ยอ่านนะ หนึ่งเก้าเก้าอะไรนี่แหละเท่าไหร่ตอนที่พี่อ่านช่วงเย็นๆน่ะอ่าหลังบ้านน่ะพี่ก็คิดว่าหลังบ้านน่ะเราจะมีหน้าบ้านหลังบ้านเนาะสำหรับคนที่ทำ
อ่าเพิ่มขึ้นมา ค่ะ
YouTube จะรู้หลังบ้านก็ควรแตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละแมนเดี๋ยวที่นี่อุ้ยแฟนคลับพากันตื่นเต้นดีใจค่ะเข็นยอดวิวอีหลาพากันแช่ว่าแตกแล้วสองล้านแตกแล้ว
สองแตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว อืมเพิ่นแซวกันกำนันแพ้แซวเพลงแรกของค่ายเพลงเป็นหนึ่งที่มีแบบล้านวิวขนาดนี้ก็เลยเป็นกระแสไงแล้วเพราะอาอายด้วย
ใช่ อ่า ใช่ ใช่ พออาอายพ่อน้องอายคนเก่ง
ค่ะ
เพลงใจเสาะบนเกาะนาคีทำเขาเรียกอะไรทุบสถิติ
อ่าทุบสถิติของค่ายเพลงนี้
ของ ค่ายเพลงนี้ด้วยแล้วก็ทุบสถิติแห่งอ่าตั้งแต่เพิ่นแต่งเพลงเฮ็ดเพลงออกมาเนาะบอนกเพิ่นก็ยังอืมนี่เป็นเพลงแรกที่ติดมาแรงที่หนึ่งในประเทศไทยหนึ่งในมาแรงแล้วก็สองวันหนึ่งล้านวิวด้วยทั้งที่เพิ่นบนไว้ว่าสามวันเนาะ
เฮ็ดเพลงมานี่เป็นเพลงแรก ค่ะ หนึ่งในมาแรง สองวันหนึ่งล้านวิว ค่ะ แมน
อ่านี่แหละค่ะพี่น้องสื่อใหญ่ได้เขียนข่าวแบบนี้ป๊าดพอเฮาไปเห็นแล้วขออนุญาตข่าวลูกทุ่งค่ะ นี่ค่ะ สีชมพูเนี่ยค่ะ ข่าวลูกทุ่งได้แชร์ เกี่ยวกับเพลงน้องออกมาว่ามาแรงสองล้านวิว
อืม
ปังต่อไม่รอแล้ว ใจเสาะบนเกาะนาคี เสียงใสๆน่ารักสมวัย เป็นธรรมชาติไม่ปรุงแต่งของอาอายศักกุณาพรเสียงวิหก ปล่อยไม่ถึง ยี่สิบ วัน วิวพุ่ง สอง ล้านวิวแล้ว ลงตัวทุกองค์ประกอบเสียงดนตรีจังหวะทำนอง เนื้อหาปัวสุดๆ จากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เรียบเรียงอาจารย์สวัสดิ์สารคาม เติมความปังด้วยพระนาง เอ็ม วี บอสนกพงศกรกับแป้งเสียงอีสาน ยิ่งฟังยิ่งหลงเสน่ห์เสียงอาอาย สถานีต่อไป สาม สี่ ห้า ล้านวิว ปังไม่หยุด ต่อไปไม่หยุดอ่ะเพลงใจสอบนเกาะนาคี
ค่ะ
ศิลปินร้องก็คือน้องอาอายศักกุณาพรเสียงวิหก คำร้องทำนองอาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เรียบเรียงอาจารย์สวัสดิ์สารคาม ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สุดยอดอีหลีนี่รูปนี้
โอ้โหข่าวแบบไม่มีข่าวไหนที่แบบผ่านปล่อยผ่านบ่ได้อีหลีสำหรับเดือนของสองล้านวิวมันเป็นเรื่องที่เลิศมากๆสำหรับน้องที่สิบอกว่าเลยเนาะ
หลายสื่อ แม่ อ่า แม่ แม่นหลาย
มันเป็นเรื่องที่แบบ
หลายสื่อแล้วก็แฟนคลับแล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนเอาไปทำข่าวเยอะมากเลย
ค่ะ
ตั้งแต่เพลงนี้ปล่อยออกมาแล้วก็อ่ายิ่งอ่าติดมาแรงในประเทศไทยอีกเนาะ
ใช่แต่ว่าแล้วก็ติดอันดับลูกทุ่งรักไทยเก้าสิบนะสามสัปดาห์ติดเลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่
สัปดาห์แรกอันดับที่ห้าเคลื่อนมาสามสัปดาห์นี่หนึ่ง
อืมเขื่อนมาเรื่อยๆเขื่อนมาหนึ่ง หนึ่งเพราะว่าเอ่ยก็ได้อ่านอยู่มื้อนั้นอุ
ค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างเนี่ย้
ยคนลุกอีหลี
ทำได้แล้วด้วยอาอายส่กุณาพรค่ะทุกคน
แม น ถือว่าอ่าน้องอาอายนี่เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ยิ้มด้วยนะได้มีความสุข
แมน
คือแต่ละวันนี้ก็คือต้องได้ดูคลิปน้องอาอายในตอตอบ้าง YouTube บ้างทุกช่องทางเลยแฟนคลับเพิ่นก็สิติดตามไปเลย
แมนค่ะ
พิมพ์เข้าไปนี่ป๊าดการค้นหานี่เยอะมากน้องอาอาย ถือว่าน้องนี่ประสบความสำเร็จมาอีกขั้นหนึ่งนะ
ใช
อืม แล้วคนนี้เด็กคนนี้อนาคตไกลแน่นอนค่ะพี่น้อง
่
ขนาดซ้ำนี่แฟนคลับยังเอ็นดูยังฮักแพงปานนี้
บอดหน่อยเนาะเป็นลูกแล้วเนาะ
บอหน่อย แม่นที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
แล้ว ประเด็นคือแบบ สร้างหาเห็ดซุมือหาถ้ำซุมือหาแต่แนมให้
แม่
เอฟ ซี เอ็นดู
แม่น แล้วก็เวลาเว้าหยอกพ่อเพิ่นน่ะ
ค่ะ
แต่ละมื้อแต่ละหยัง
ยังเบาดีเนาะ
อื้อได้ทุกแนว สมกับอีหลีกับแฟนคลับ เอิ้นบอสน้อย
<laughs> ค่ะ
อืมอีหลีพี่น้องยกให้น้องอาอายนี่เป็น อ่า ก็คือเป็นขวัญใจ ขวัญใจแม่ยกเขาเรียกขวัญใจแฟนคลับ ทั่วประเทศทั้งประเทศเลยเนาะ
ค่ะ
ถือว่าแบบ ถือว่าน้องมาไกลมาก อ่า ถือว่าน้องมาดีมากเลยนะ กระแสก็มาดีตลอด
ดี ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำกระแสพุ่งแบบปวดเดียวเลยเออเฮ็ดให้เชียงวิหกนี่
แม่น อ่า
โอ้กราบกราบผุงเลย
คึกครื้น กราพุงแล้วก็คึกคืนขึ้นมาอีก
ค่ะ
อ่า ทั้งที่เสียงวิหคก็คือมีชื่อเสียงตั้งแต่พ่อนกเนาะบอสนก บอสนุได้บริหารมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีชื่อเสียงมาเรื่อยๆจนน้องอาอายเขามานี่แฮ่งคึกคืนกัน เออแฮ่งคึกคืนมีมีหยังเซอร์ไพรส์คู่มือแหมอ่ะ
หาทำให้
อืม
ยังบอกถึงเวทีเป็นได้เทิงนักร้องนักแสดงเป็นได้เทิงตลกนั่นก็คืออาอายสกุณาภรณ์
ใช่ ใช่
แล้วที่ว่าทางเพจดังไปโหวตไปยังน่ะ
อ่า
ตอนนี้รู้สึกว่าน้องจะติดหนึ่งในห้า
ก็ยัง ติด ติดหนึ่งในห้าก็คืออันดับหนึ่งก็คืออุ๋งอิงค่ะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงอันดับสองคุณแอนอรดี แล้วก็อันดับสามน้องอาอายสกุณาภรณ์แล้วก็อันดับสี่ลำไยอันดับห้าคุณใหม่พัชรี
อ่า
นี่แหละค่ะ ผลโหวตหนึ่งไลค์หนึ่งหัวใจ นับหนึ่งโหวตเพิ่นกะโหวตกันประกาศผลได้วันที่สิบสามเนาะโหวตกันได้ถึงวันที่สิบ สิบถึงสิบสองระยะโหวตเพิ่นว่าก็ไปกดไลค์ที่อะไรนี่เพจอีกี้นี่แหละค่ะ
เอริกี้เพิ่นก็อยากเฮ็ดนั่นแหละ
อยากเฮ็ดอืม
เช็คเรตติ้งหมอลำสักหน่อยว่าใคร่ยังไงแต่ว่าอาย
ใช อืม
ออกมาโพสต์หมู่บ้านด้วยกันทำไมเด็กคนนี้มหัศจรรย์จังแบบทำไมหนูน้อยอย่ามาแรงจัง
อาไอก็ติด อืม อีหนูมาแรงจังแม่น
ที่ที่สามมาแหละเออค่ะพี่น้อง
ค่ะนี่ นี่ล่ะค่ะเฮาก็ได้เอาความปังความน่ารักนิสัยดีของน้องมาเล่าสู่พี่น้องฟัง
ค่ะ
เอฟ ซี ก็สิได้เห็นคือเฮาหั้นแหละเนาะว่าน้องเป็นคนจั่งใด
ค่ะ
นี่แหละ คนดีคนน่ารักคนกตัญญูอยู่ที่ไหน แฟนคลับก็รัก อืมเฮาก็ฮัก อืม น่ารัก
เป็นเด็กที่ทำเป็นเด็กที่ตกสาวเนยได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆบางอีหลี
เป็นเด็กที่น่ารัก อืม เดี๋ยววันปิดวงเราไม่มีโอกาสได้ไป เดี๋ยวเราจะเข้าไปในกลุ่มบ้านฮักเนาะบ้านไหนที่
ค่ะติดเรียน
เออ บ้านไหนที่เอ่ออะไรพวงมาลัยน่ะเขาเรียกว่าอะไรทำพวงมาลัยให้น้องเราก็จะไปสมทบก็คือ
ค่ะ อา อาอาย พ่อตากลมนั่นแหละเออนั่นแหละค่ะพี่น้องมันมีหลายบ้านทางอีหลี
เออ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  มันมีหลายบ้านฮักนั่นแหละ
ติดเรียนอีหลีพี่น้องวันอาทิตย์จะเป็นปิดใส่วันถือมือคัก
อืม แม่นเพราะว่าเขาเรียนเสาร์อาทิตย์นำ
นะคะพี่น้อง
อ่า โอเคสำหรับวันนี้สาวเนยกับสาวกุ๊กก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์ติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ